เอารอดหรือล่วง ล็อกกี้ครับพลังร้อยเก้าห้าครับผม เดี๋ยวเดี๋ยว เรียบร้อยครับเอา
และอีกแล้ว
อีกแล้วยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ช่อง บอเบียร์ ดั้มซิ่งครับผม เจ้าร็อกกี้ครับผม เราไว้ไม่มีผิดครับ ร่วง ตรงนี้ร่วง เดี๋ยวเราเอาคันขาวมาดึงครับ
ดำด่ากันเอา ดึงถอยหลัง
ถอยชนเลยไหม
ไปชนแล้ว
ไปไหมถอยมาตั้งลำใหม่ดีกว่าเนาะ พี่ว่า อู้หวาฝนมาแล้วนะ เราดึงออกมายังไงมันก็มาอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเดี๋ยวเราพุ่งใหม่เลย มันมันอ้นดินเฉยๆดินมันอ้น อืม
ดินทราย
อืม บ้านบ้านตาเป็ดมีดินไหม
มีแต่ลูกรังเลยพี่ ถ้าถามแกคุณจะถามแก
เรียบร้อยเลยครับ มีที่ก่อโซ่ไหมรถเอง
มีพี่
เดี๋ยวถอยปุ๊บตั้งลำใหม่เอาร่องเดิมนี่แหละแต่แรงกว่าเดิม
เอาแค่นี้ดีกว่าเลยพี่
ไม่หลุดหรอก เอาเอาเจ้าฮิโน่ครับฮิโน่ขาวมาดึงครับ เอกเอกเอก เอก พอ
สงสัยคิวสุดท้ายนอนเฝ้า
เอา ฮิโน่ขาวครับ เรียบร้อยเลยครับนี่ เสียชีวิตหนึ่งรายครับ
ตายอีกแปด
เอ้าไม่นานรถนะ เรียบร้อยครับ
เรียบร้อยโรงเรียนฝรั่งสงสัยจะจอดรออยู่นี่สี่คัน สี่คัน
<laughs>
อันนี้ก็เบรกได้
อะไรไม่เข้า
อันนี้เล่นน้ำ
กลัวบ่
วัน
นะ นอนนี่แหละ
ตึงๆก่อนตึงๆก่อน
นอนนี่เช้าสิ
เดินหน้าเจ้าตัวหน่อย
ตึกโซ่ก่อนตึกโซ่หน่อย เอา ตากฝนเลยครับพี่น้อง
พอยัง
พร้อมยังเอา โอ้
เอ็กเอ็กเอ็ก
โอ้ แก้ว เอานี่ครับ ไปเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เรียบร้อยเลยเอาสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับนายก โอ้ไปไงมาไงครับนี่
ขี่รถมาครับมามามา
โอ้เปียกหมดเลย เรียบร้อยเลยใช่ไหมนายกโอ้นี่ครับ ยับจะนับ
ไม่มาก่อนเดี๋ยวเปียก
ไม่มาก็ได้เปรียบเลย ฝนไล่ดักเยียบมาแล้วไปเลยละ
ไปหาก่อนไหมมา
ผ่านแล้วบุญของไฟครับพี่น้อง กลัวสิเด้งนั่นเขาเอาอยู่พวกเรา
เหงื่อหำบ่ออกบ่ได้ดอกเงินเขาครับเบิ่งว่าโอ้ ดูทีมงานครับ
ลูกข้าตัวนี้ลูกข้า
กบเลยเดี๋ยวมันแฉะกบเลย กบเลยเดี๋ยวมันแฉะไหม
เออใครถึงไปไหนหรือเปล่านี่
มันเบิดกินแล้วล่อยัง นี่ครับปลาเหลาก็โชว์ไปหนึ่งช็อตครับเมื่อเช้า
เป็นล้อแม็ก
เป็นล้อแม็กไปเลยครับปลาเหลา เลย จับเนี่ย
ก็กบมันนี่แน่พ่อนี่
บ่อตอนนี้มันอยู่มาไทยนี่ไหมให้จะได้ เออ ปานา
เอาเอากันนะ
เออ ยกเอ้ย
การล้างกระบอกเอาไปเกียร์
เอา เจ้าเป็นน้องเจ้าเป็นน้องใครเป็นลูก จะบอกที่ล่ะ
พ่อแก้ว เอาบอกว่าได้
นี่ตื้อ
บอกว่าไอ้ก้าวรถไต่ตกทางเขาก็ขึ้นหลายมาตั้งไม่อยากควบ
เดี๋ยวไม่ปีนหรอก
เออ เออ
มาเลย
เลย
แล้วรถมี
ถอย เหยียบเลยมัน ไปได้แล้ว จับเนี่ย
ผมผมผมกล้าไปทางคน
เอานี่ครับ เออ นี่ โป้ แก้ว
ตายแม่ไอเด็กอ่ะ
อ่า ของแท้ครับ ของแท้ไปไปเอาไปโบกกันไหม
ขึ้นเลยพี่น้อง
โอ้สุดจัดครับ
ไปไหนอยู่ตอนนี้เฮา เอ็นน้ำท่วมแล้วละบัดนี้
ได้การเลยครับพี่น้อง
เขาของคนนี่ยังล่ะ
หาที่ก้อนหินบ่เอาเอามาใส่หนึ่งเลย
ผมก่อน
หัวไม่ได้เข่าหัวมันหน้าห่มไหม เรียบร้อยเลยครับ
เหยียบทับเลย
เอา มาดู เดก้ากันหน่อยครับ โอ้ โอ้ ว้า แก้ว นกโป้ แถมก้อยอ่ะ ตายยูโน่ขาว <laughs> เหลือคันเดียว <laughs> โอ้แรงครับคันนี้ คันนี้สองร้อยสิบครับพี่น้อง ดูถ่ายจากฝนเลยครับโอ้ เอามาดู พี่ปูครับ ฮีโน่ขาวครับคันนี้แรงสุดในทีมงานแล้วครับคันนี้
ปูดำปูดำ
ดังแต่ท่อครับล้อไม่หมุนออกมาปลาออกมา บังสิ้น เอาเลือกเอาเลยครับเอาเอียงซ้ายเอียงขวาก็
สองลงไปเบิ่งหันเลยวะ
สองเกียร์สอง
เย็บ เออ
ไม่กัดไม่ยกเลย
เออ
แกไปยังเป็นหลงแห้งเหรอวะ
พี่แกยกก็เล่งโชว์ครับ
แกยกกระเหล็กโชว์เนาะ เออ
รถแกแค่มันเหลือ
โอเคแล้วก็ ดูครับ
ถ้าเป็นตัวเก่าแกนี่กันแฮดจังซี่นะเรียบร้อย
ดูร่องรอย เป้าขางโกนซูโม่
ดูดิน้องเตือนเลย
เดี๋ยวเราไปดูกันหน่อยครับไปดูกันข้างในว่าเขาเล่นอะไรกันครับ
นั่นปลาปลาขึ้นมาแล้ว
เนี่ย
ใช้ใช้ปลา
เออเร็วๆขวดเร็วๆ
เอฟซี ว่าแม่นบอกให้เด่น นี่โอ้ดูหน้างานครับหน้างานปลาเรานี่ไม่ธรรมดาครับ
พ่อปลาปลาไหล
ไม่ใช่
นี่เวลาพุทธกันมันเครื่องนี้ตัวก้อนที่เวลาเกี่ยวนี่
เร็ว
ว่าตัวนั้นโมเมนต์
อู้มันลื่นจริงๆครับนี่
แม่มาพุทธตรงนี้นะตัวของนั่น เออ มันตั้มแล้ว
เออ
แม่นโอ้ยบวกกันนะ นั่นเหรอ โอ้หน้างานโหดมากครับ ดู ทีมงานเรานี่เทหินคลุกใส่กับไอ้นี่เลยครับใส่กับน้ำเลยครับนี่ เหมือนโจ๊กเลย ทำไงได้ครับเนาะฝนมันตก เอฟ ซี เอ้ย ก็อยากเสร็จด้วยครับงานเราเยอะครับงาน ทั้งงานซ่อมรถเกี่ยวงานเกี่ยวข้าวตอนนี้มีคิวเข้ามาเรื่อยๆแล้วครับ แต่รถยังไม่ได้ทำหาอะไรเลยครับ โอ้ อ่ะไม่เป็นไรครับ งานไหนก็ได้เงินทั้งนั้นครับ เกี่ยวข้าวก็ได้ตังค์วิ่งหินก็ได้ตังค์ครับเพราะฉะนั้นเราก็จัดไปครับ ไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับ มันเป็นร่องแล้วมันก็แล่นง่ายแล้วเนาะรถเป่าเนาะ ปล่อยมาผู้แรกแล้วว่าแม่งเป๋รวยลายรวยลายอยู่ ตัวนี้ก็ปลาเหลาโชว์ไปหนึ่งผลงานครับเมื่อเช้า เกือบปีนทอง
ไม่เบิดอยู่ว่าตันหนึ่งอยู่
รายการเลยครับ เฮ้ยเฮ้ยขวาหน่อยขวาหน่อยลูกเป้นี่ครับถอยมาเลยครับนี่โอ้สุดจัดครับเอ้าโอเคครับเราชมตอนต่อไปเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ ฝากติดตามช่องพี่ตาหกล้อซิ่งด้วยครับสวัสดีครับ
แล้ว